Target down. Tango. Target down.
Bomb spotted.
กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านพวกเพื่อนพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ
Destroy the objective. Bomb acquired.
กราบ สวัสดีพลทหารทั้งหลายเรามาพบเจอกันอีกครั้งในอาก้าสีทอง
Frag out.
เพิ่งทำคาโม่ทองมาเสร็จใหม่ๆร้อนๆ ยิงมันสิเพื่อน เพื่อนจะโดดหยองหยองทำไมอ๋อเพื่อนใช้ลูกซอง
Target down.
แต่อาก้ากระบอกนี้ไม่ใช่ลูกปกติใช้ลูกของ M4 มันตาย ถ้าเป็นลูกปกตินี่ตายไปแล้วนะเนี่ย อันนี้ใช้แม็กลูกเล็กมันจะลั่นไวหน่อย เพื่อนเข้าไป ชาร์จ
Changing mag, cover me.
เราเห็นแล้วแต่เรากะให้คนมาชาร์จเราจะตามเฉยๆเราไม่อยากตายอ่อง สวยงาม
Nice work. Destroy the objective.
ตาแรกก็จบไปด้วย ความรวดเร็วแสง
We got the bomb.
เพราะว่าเพื่อนๆชอบบวก
Grenade out.
อย่างมันเลยตานี้ ไปเพื่อน เพื่อนลุยเราก็ลุย อ้าวตายไปแล้ว เพื่อนลุยเรา ยิงโดน2 เม็ด3 เม็ดเพื่อนจัดการต่อที่ ไม่โดนไม่ตายเพื่อนนี่ไง ตัวนี้ไงที่เรายิงเมื่อกี้อ่ะ
Enemy down.
มันก็เก็บเพื่อนเราไปเหมือนกัน พร้อมที่จะลุยกันต่อหรือเปล่า อยู่ไหนอีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหน วางเลยเพื่อนวางรอบมันลงมาเฮ้ยเสียงใคร เฮ้ยเพื่อน ตาย
The bomb has been planted.
ต้องอยู่แถวนี้ ศพกรเกินแถวนี้ มันต้องอยู่แถวนี้เอาเพื่อนตาย ต้องอยู่ในนี้นะนี่นะ
Down.
นัดเดียวพอ
Work. Get ready for the next round. Objective.
ก็มาเราก็มาลุยกันต่อเลย เพื่อนลืมระเบิด
Bomb acquired.
ชอบจังเลยเพื่อนชอบบวกเนี่ยเพื่อนวิ่งใส่วิ่งใส่อย่างเงี้ย
Grenade!
มันหายเลย มาสิใครปูสโมกเราแฟดโดนมีใครอยู่แถวนี้เมื่อกี้แวบๆนี่ไงอยู่ตรงนี้ ตายไปแล้วหนึ่งตัว
Target down!
โอเคข้างบนตาย มามีอีกไหม มีมาอีกไหม อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่เปล่าไม่มี โคตรมันเลยตอนนี้ เพื่อนแม่ง ไล่หาอย่างเดียวไล่หาไล่บวกไล่คิวไล่ข้อ มาสิ อยู่ไหน ออกมานะ
You've entered the bomb site.
ฮะ
Bomb has been planted.
ออกมา วางระเบิดรอดแล้วเนี่ยออกมา ออกมาสิ อยู่ตรงนี้แน่ๆไม่อยู่ เอ๊ะ ไม่มี อยู่ในช่องนั้นไหมไม่อยู่ อยู่ไหนวะไอตัวหนึ่งเนี่ยฮะ นี่แน่
Nice work. Get ready for the next round. Destroy the objective.
3-0 ละ 3-0 ขนมกรุบแล้วมั้งเนี่ยขนม
We got the bomb.
Frag out!
กรุบอะ คงจะจบแบบรวดเร็วแบบ 5-0 อะไรประมาณนี้แล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยมันยืนอยู่ ม่องเท่งเป็นเท่งม่องเดี๋ยวเราไปอ้อมหลังให้เพื่อน จ้าเอ๋ไอ้เจอด้วยมาสิ เผอิญว่าลั่นไวนะถ้าเป็นลูกปืนปกตินี่ลั่นไม่ทัน นะเนี่ย
Lost the bomb.
แม็กเทพเฉยๆแวบๆว่ะ อยู่แถวนี้แน่ๆ มันอยู่ตรงนี้ไง
Tango down!
มาสิ เฮ้ย
It's all up to you now.
เอื้อ
Finish the mission.
โดนมีดปาดคอ เพื่อน อู้ อู้ ม่องเท่งเป็นเท่ งม่อง
Lost that round, but it's not over yet. Defend the objective.
3-1 ขว้างระเบิดหย่อนหย่อนไปเลย
Grenade out!
โยนแฟดไปก่อน เผื่อจะมีใครเผื่อมาทางนี้ นี่ฉันรอเฮ้ยอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง มาส
Target down!
ิ มันโดดหยองหยองที่จะเข้าไม่ได้เพราะว่ามันได้ไม่เข้า เพราะว่าเสียบได้ไม่เป็นเพราะว่าเข็มรูมันเล็กอะไรอะไร พูดมั่วไปซั่วเซ่ มาสิ เราไปลุยกันต่อเลยเพื่อนตายเฮ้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 ยยิงไม่ออกยิงไม่ออก
Last man standing. Finish.
ไปกดโดนมั่วอะไรครับมันยิงไม่ออก
Lost that round, but it's not over yet. Defend the objectives. They have the bomb.
ไม่ใช่ มั้ง
Frag out!
ไม่ใช่แล้วมั้ง แรกๆเรามาดีๆนะเพื่อน แฟดเข้าไป มันมีวางการระเบิดไว้ มันต้องอยู่แถวๆนี้ ไม่มี อยู่ตรงนี้แน่ๆเฮ้ยแวบๆเดี๋ยวเราจะตามไปเก็บมัน ยืนนิ่งๆอย่างนี้ยิง โอ้ไม่ตายแต่เราตายแทน ทำไมวะยิงก่อนแท้ๆแต่ไม่ตาย
Bomb has been planted.
เอาโอเค นี่เป็นเด็ก โดนยิงหลังอ๊อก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 เลย skin สวยนะเพื่อน เฮ้ยเสียง ชุบ ตาเอ๋ไม่มี ไม่มีตายไปแล้วตัวหนึ่ง ไปกู้ระเบิด
It's all up to you now.
นะเพื่อน เสียง
Finish the mission.
ทางขวาทางขวา ทางขวา อ้าวอยู่ข้างบนนี่หว่า
Lost that round, but it's not over yet. Defend the objective.
ไม่ใช่แล้วมั้ง 3-3 แล้วนะ
The enemy has the bomb.
เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยเพื่อน เอาใหม่สิเดี๋ยวเราไปไล่หลังมาให้ เราไปไล่หลังมาตุยหลังมันให้ อยู่ตรงไหนเป็นไหนตั้งหนู ไม่มีวะ เริ่มตึงเครียดละเริ่มจะไม่ติดเล่นละ เฮ้ยเสียงใคร เสียงเพื่อนเหรอเฮ้ยมีคนนะเพื่อนมันมีคน
Spotted.
นี่นะ สองตัว
Nice work. Get ready for the next one. Defend the objectives.
แล้วกู้ชื่อเสียงเราคืนมาได้ละ 4-3 ตาสุดท้ายอ่ะจะได้อะเปล่า เราไปแผนเดิม
They have the bomb.
ตามตุยหลังมัน เฉียงซ้าย ยิงกันแล้ว นั่นไงมันผ่านไปตรงนู้นยิงแม่งเลย ยิงไม่โดน
Enemy has dropped the bomb.
ขอบคุณมากเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเพื่อนหลัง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 นี่ เป็นไรเราเคลียร์ให้ เพื่อนโดนใครใครโดนเพื่อนเดี๋ยวเราจัดการมันเอง สวย ก็ชนะครับ MVP โอ้โหได้ MVP ด้วยถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาติดตามชม กันได้เลยนะครับขอบคุณครับ